สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับแม่กกนะครับ
แม่กกมีอะไรเป็นตัวสะกดบ้างครับ
กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังครับ
เดี๋ยวมายกตัวอย่างเลยนะคะว่าแม่กก มีคำอะไรบ้าง ยกตัวอย่างคำที่หนึ่ง
ดอกรักครับ
คำที่สอง
ผูกเชือกครับ
คำที่สาม
นกฮูกครับ
คำที่สี่
เมฆหมอกครับ
คำที่ห้า
เทคนิคครับ
คำที่หก
เลขครับ
คำที่เจ็ด
โชคครับ
คำที่แปด
วรรคครับ
คำที่เก้า
คำที่9 ประมุขครับ
คำที่10ค่ะ
สุนัขครับ
นี่อยู่ในแม่อะไรคะ
แม่กกนะครับ
แม่กกนะคะ มีอยู่4ตัวสะกดด้วยกัน ตัวอะไรบ้าง
กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังครับ
วันนี้เรามีแค่นี้นะคะ